สวัสดีครับวันนี้ผมนัดครับผมเราอยู่ในงาน Thailand Social เอ เอส Gaming Award ครับส่วนงานจะเป็นยังไงติดตามครับ วันนี้ก็พี่สันติ
สวัสดีครับ
ได้รับรางวัลอะไรครับผม
จริงๆ มันคือ Special Award มันเป็นรางวัลที่ทางสมาคมเนี่ยได้ฝ่าฝ่าฟันอุปสรรคนานาประการ
ครับผม ครับ อืม
นะครับสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทย
โอ้
ในฐานะคนที่ทำทีมชาติส่งแข่ง
แต่พี่สันติฝากสำหรับคนเด็กที่อยากเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตไม่ว่าจะเริ่มต้นยังไงควรดำเนินการใช้ชีวิตยังไงควรจะมีแบบแผนยังไงถึงจะเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตและประสบความสำเร็จ
ครับ เด็กใช่ไหมเด็กใช่ไหมบอกแม่ก่อน
เด็กครับเด็กครับ บอกแม่ก่อนให้แม่เข้าใจก่อน
อธิบายทางบ้านให้เข้าใจก่อนสมมติว่าคุณเป็นคุณพ่อผมพ่อครับผมอยากเล่นเกมครับไม่พอผมก็ต้องเอาเกรดที่ดี สามจุดแปดพ่อครับผมเรียนสบายมากเลยคิวเพื่อนผมเทพๆทั้งนั้น
อืม
ผมขอไปแข่งอีสปอร์ตด้วย
ครับ
น่าจะได้แรงฮึกเหิมจากในบ้านมาพอพ่ออนุญาตเสร็จปุ๊บขอเมาส์ใหม่ด้วยนะพ่อ ใช่ไหมฮะอันนี้ก็ต้องเริ่มต้นจากทำทำความเข้าใจกับทางบ้าน
ครับผม โอ้สุดยอดครับพี่มีอะไรอยากฝากน้องๆไหมครับ
เล่นเกมเยอะก็เก่งครับ
ครับ
แต่ไม่รู้จะรุ่งหรือเปล่า
ก็สู้ๆแล้วกันเนาะขอบคุณพี่สันติมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเกียรติมากครับพี่ไอ้เท่เท่ตลอดผู้ชายคนนี้สวัสดีครับสวัสดีพี่จอร์จครับ
ใช่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับทำไมทางการจังเลย
อ้าวสวัสดีครับพี่จอร์จครับผม
ครับผม
วันนี้มาในฐานะอะไรครับพี่
นั่นน่ะดิ
มาทำอะไรที่นี่ดีกว่า
เมื่อกี้กูยืนคุยกับเพื่อนอยู่ว่ามึงกูมางานเนี้ย
เออ เออ
สรุปกูบทไหนวะ
เออพี่เป็นบทไหน
สื่อกูก็ไม่เชิงนะ
อ้าว
ทีมงานเขาก็ถามกูมารับรางวัลเหรอ กูก็ไม่ได้นะ โนมินีกูก็ไม่ได้เป็นนะ
ผมนึกว่าพี่ได้รับรางวัลนะเนี่ย
แขกของเพื่อนกูก็ไม่ใช่อีกนะ
อ้าว
คือตอนนี้กูเป็นทุกอย่างเลยนะ
หลักๆคือเป็น overall
หลักๆเลยคือเรากูกูมาทำคลิปของกู
โอเค
ใช่ใช่ใช่แล้ว
รับทราบ โอเคต้องบอกรับทราบช่วงนี้เป็นไงพี่รับทราบช่วงนี้
รวย
หมายถึงว่าเงินรวยเยอะแยะไปหมด
ใช่
นี่กูชงเพื่ออะไรเนี่ย ผมชงเพื่ออะไรเนี่ย อยากให้พี่ฝากว่าเด็กๆที่อยากเก่งเหมือนพี่อยากทำช่องว่าจะเป็นสตรีมเมอร์เองนักกีฬาอีสปอร์ตเองหรือว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ยูทูบเบอร์อะไรก็ตามแต่เขาควรจะเริ่มต้นยังไงแล้วก็ควรจะทำอะไรกับบริบทนี้บ้างพี่
เขาควรที่จะทำอ่ะแค่นี้
ครับจริงเหรอพี่ขอแค่เริ่มทำ
ใช่ คือหลายๆคนมันคิดเยอะมันพูดเยอะแต่แม่งไม่ทำซึ่งแม่งแบบแม่งไม่มีค่าเลยนะ
อืม ครับผม
ใช่
อืม
มึงควรที่จะคิดน้อยลงแล้วก็พูดน้อยลงแล้วทำเยอะๆเพียงแต่ว่ามึงต้องมาคิดหลังจากที่มึงเริ่มทำ
อือฮึ
คนที่แม่งเจ๋งจริงอ่ะแม่งคือคนที่เวลาแม่ง เจ๊งอ่ะ
อืม
แม่งปรับเปลี่ยนความเจ๊งอ่ะไปเป็นอะไร บางคนเจอการเจ๊งแล้วไอ้เหี้ยกูเลิกแล้วกู give up แล้วกูไม่ไหวแล้ว แต่อีกคนนึงเฮ้ยไอ้เหี้ยกูเจ๊งเหรอไอสัตว์กูเอาใหม่ดิ
โอ้ เออว่ะ
กูเจ๊งเพราะอะไรวะ
เออฮะ
ตีออกมาเป็นข้อๆเลยไอ้เหี้ยกูแม่งห่วยเรื่องนั้นกูไม่มีเรื่องนี้
อืม
งั้นก็ค่อยๆปลดไปเป็นข้อๆแล้วเมื่อนั้นเกิดอะไรขึ้นเรา level up ไง
โอ้โห
เราก็เก่งขึ้น
เฮ้ย
ฉะนั้นสำคัญที่สุดคือไอ้เหี้ยศูนย์จากมาหนึ่งเนี่ยคือมึงได้ทำก่อน
อืม อืม
มึงต้องทำก่อนเพราะพอมึงทำมันเกิดการเคลื่อนไหวในอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมึงเรียนรู้จากการเคลื่อนไหวนั้นอีกที
อืม อืม ไม่คิดไม่ฝันว่าพี่ชายของผมจะมีสาระขนาดนี้
กูจำเข้ามา
ขอบคุณครับพี่ต้าขอบคุณมากครับพี่ขอให้โชคดีครับติดตามรับทราบขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก